ในช่วงที่ผมอดเหล้า 89 วันก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดี แล้ววันนี้นะครับก็มาขยายกล้วยนะครับ ซึ่งเป็นกล้วยหอมปรีชัยนะครับ เครือนี้นะครับยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ ข้างบนก็หวีนี้นะครับ 32 ลูก อันนี้ก็ลดหลั่งลงมาเหลือ 28 25 เครือนี้นะครับ 9 หวี อันนี้เป็นกล้วยหอมปรีชัยนะครับ อันนี้ก็กำลังจะขยายในสวน 1 ไร่ของเรานะครับ ก็เกษตรพอกินครับ ฝากไว้นะครับนะติดตามดูนะครับว่ากล้วยเครือนี้จะอร่อยขนาดไหน ขอบคุณครับ ครับ วันนี้มาขยายนะครับ เป็นกล้วยหอมปรีชัยนะครับ กอนี้นะครับ ขยายออกมาได้7ต้นนะครับ นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้ก็จะขยายในสวนนะครับ ส่วนที่ออกผลผลิตก็จะรอกินนะครับ อันนี้ก็รุ่นต่อไป ส่วนรุ่นเลี้ยงปีถัดไปก็นี่ครับ เลี้ยงไว้ 2-3 หน่อนะครับ อันนี้ก็อีกอันนึง ในกอเดียวนะครับ ออก4หวีไอ้4เครือนะครับ นี่ฮะรุ่นแรก ก็ขยายครับ เพราะว่ากอมันแน่นเกินนะครับ เราก็ขยายเอาออกมา เพื่อไปปลูกที่ใหม่ เป็นกล้วยหอมนะครับ นี่ครับ กล้วยหอม ลูกสวยๆนะครับ นี่หวียาวๆเลยนะครับ ก็ขยายนะครับ ในช่วงที่เรางดเหล้าเข้าพรรษา เราก็อยู่บ้านนะครับดูผลิตภัณฑ์ที่เราปลูกต่างๆนะครับ แล้วก็ขยายเพาะพันธุ์เป็นเกษตรพอกินนะครับ นี่หน่อกล้วยครับ สนใจก็ทักนะครับ ผมก็ทำการขยายในพื้นที่1ไร่ของผมนะครับ ก็ขยายมาปลูกตามนี้นะครับ ห่างกัน3เมตร3เมตร3เมตร ยาวไปนู่นนะครับก็แถวนี้ประมาณ20ต้นนะครับ2แถวแถวละ10ต้น กล้วยหอมปรีชัยครับ อนาคตก็น่าจะได้กินกล้วยหอมๆหรือทำหัวเชื้อตกปลา นี่ครับกล้วยหอมครับ